สวัสดีวัยรุ่น คนไหนยังไม่เปลี่ยนบ้าง สาเลย มาครับ ยินดีมากครับสวัสดีปีใหม่ แบบไทยๆกับชาว จังหวัดตากขอเสียงชาวตากหน่อยได้ไหมครับ อย่าเสียงดังมากเดี๋ยวเจ็บคอนะครับ วันนี้ใครพาแฟนมาเที่ยวบ้างฮะ สมน้ำหน้านะครับ ไม่มีแฟนด้วยนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับขอเสียงปรบมือให้โจนาธานด้วยนะครับ โจนาธานเรา เห็นเป็นผู้ชายอย่างนี้ก็ยังไม่มีแฟนเหมือนกันนะครับ
ครับผม
โดยเฉพาะมือกลองนะครับใจง่ายพร้อมพลั้งเผลอนะฮะ มาแต่เกิดเป็นผู้ชายทั้งทีมาร้องเพลงนี้กันดีกว่าครับมา ใคร กันหนอยืนมองสบตาฉัน ใครคนนั้นที่ดูดังเมฆสีดำยืนมองไร้ถ้อยคำดวงตาคุณแดง ใคร ใคร ใจ ดวงนั้นคงจะแตกสลาย ใจ ของผู้ชายคิดแรงเสมอ เหตุใด ดูดังคนละเมอ ดวงตาคู่นั้นมอง เป็นเพราะเธอทำลายดวงใจ เกิดเป็นผู้ชายต้องมีใจอดทน กี่ครั้งกี่หนทนเก็บเอาไว้ จะคอยทำลายใจกันอีกนานแค่ไหน รักผู้ชายเสียใจ ไม่เป็น ที่ว่าความร้าวร้อนซ่อนเก็บเอาไว้ลองได้ไหมครับ ความชอบช้ำในใจ ไม่ให้ใครเห็น ใจดวงนี้เยือกเย็น เป็นผู้แพ้ที่สูงใหญ่ ไม่เคยเสียใจ ไม่เคยอาวรณ์ เกิดเป็นผู้ชายต้องมีใจอดทน กี่ครั้งกี่หนจะทนเก็บเอาไว้ ที่เคยทำร้ายใจกันเหมือนกัน เป็นผู้ชายเสียใจไม่เป็น เกิดเป็นผู้ชายต้องมีใจอดทน กี่ครั้งกี่หนจะทนเก็บเอาไว้ ใจตัวเอง เสียใจ ไม่เป็น ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ก่อนจะถึงเพลงที่สามเราถึงเพลงสุดท้ายกันเลยดีกว่าครับ ยังครับยังครับ รีบฮะ รีบฮะ หัวใจกระดาษเหรอ มันเปียกหมดแล้ว วันนี้วันสงกรานต์นะครับเราอย่าเพิ่งหัวใจกระดาษกันเลยนะครับ เอาเพลงอื่นก่อนไหมฮะ ใครที่เพิ่งเลิกกับแฟนบ้างฮะ ไม่มีนะฮะวันนี้โสดขอให้ทุกคนครองโสดครองสาวครองเพศเป็นไม่ใช่เพศบรรพชิตครองความเป็นหนุ่มตลอดไปนะฮะ ขอให้เหมือน ยาสีฟันซ้อนะครับดีแต่เค็มเค็มแต่ดีครับ อ่ะ สำหรับคนที่ผิดหวังในความรักผมเชื่อว่าความรักเป็นสิ่งสวยงามนะครับอยากให้ความรักอยู่กับคู่ทุกคนนะครับอยากให้พระเจ้าอวยพรนะครับแต่บางทีถ้าความรักมันห่วยก็ทิ้งมันไม่หนาวกันนะฮะ ไม่หนาวนะฮะ อ่ะเรามาขยับเขยื้อนตัวหน่อยเพื่อคลายความหนาวนะครับมา ไอ้เธอมันคือน้องแมวอยู่สวรรค์ ไอ้เธอมันคือพี่สาวของเซ็กซี่ เธอเก่งผู้ชาย แล้วมันจะทานไม่ยอมรับเลย แค่ที่ยอมประตู ไป ไปลงนรกที่นั่นที่รักฉันจะลงโทษเธอ ไป ไปลงนรกที่นั่นที่รักฉันจะลงโทษเธอ ข้าของเธอคนเดียว Yeah.
เพียงก็สิบอกฉันจะ เดียวกัน ฉันหมดความฝันมันคงบอก ให้มาชื่อ ของเรา รอจะมา เดียวจะที่ใคร ฉันโสดจำไว้ ที่ไม่เคยบอกอยู่และคนก็คงอยู่ในโสดจำไว้ฉันที่ก่อนมาพูดกันต่อ ความรักที่ ยังมีแสง ใจดวงนี้ต้องรักษา ฉันชอบว่าใคร ความรักที่ ยังมีแสง ใจดวงนี้ต้องรักษา ฉันชอบว่าใคร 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 ว่าใคร ว่าใคร ขอบคุณมากครับ ไม่เหนื่อยนะเพราะเปียกใช่ไหม อะไรนะคะ อ๋อ ช่วงนี้ระวังนะครับเพราะว่ามีรถข้างหลังผ่านด้วยนะครับ เหมือนพี่อีทนะครับสคริปต์ทุกอย่างเหมือนพี่อีทพี่พูดอะไรพูดตามนั้นนะฮะยินดีที่รู้จักกันนะครับดูง่ายไปปะง่ายไปเนาะ เราก็รู้จักกันมาเพิ่ง ไม่กี่วันเองผมเพิ่งมาถึงวันนี้นะฮะ ในขอเสียงดังๆพี่น้องชาวตากอีกสักหนึ่งครั้งนะครับ one two three วันนี้ขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของเราหลายๆท่านนะครับ พีเอสนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับพลตำรวจโทอนุรักษ์ด้วยนะครับ ไม่เป็นไรอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลนะครับ ปีหน้าเขาบอกว่าจะจัดให้ใหญ่กว่านี้หลังจากที่พวกเราไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ใช่ไม่สมสู่ที่ ไม่เขาเรียกว่าไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้สำเร็จ ตามอารมณ์หมายเรื่องของการเล่นสงกรานต์มาก็หลายปีแล้วนะครับปีนี้เป็นปีแรกที่เราจะผ่านวิกฤตการณ์โควิดมานะครับก็
อ๋อ ใช่ครับ
ยินดีกับทุกคนด้วยนะครับก็อยากให้ทุกคนเล่นน้ำอย่างมี ความสุขนะครับแล้วก็ดูแลซึ่งกันและกันนะครับเราก็จะได้เล่นกันไปเรื่อยๆเขาบอกว่าจะเล่นกันถึงสิ้นเดือนเลยใช่ไหมฮะ
อันนี้ก็แล้วแต่เลยครับใครไหลได้ก็ไหลไปเลย
แล้วคนที่ปอดบวมอยู่แล้วก็
ครับ
ระวังปอดแตกนะครับผม มันมีไม่เอาแล้วผมไม่พูดแล้วผมพูดไม่ค่อยเก่ง อ่ะ ถึงคิวแล้ว เพลงต่อไปคือเพลงอะไรนะครับ ชื่อ ร้องสิร้องให้ฟังหน่อย เอาไปเดี๋ยวผมนับจังหวะให้นะ โอเค เธอ พี่ก็บอกว่าเราต้องมี harmony นะครับเรามีความสมัครสมานสามัคคีกันนะครับ หัวใจ ระวังไฟดูดนะจ๊ะ เคว้งคว้าง สวยงาม เดี๋ยวก่อนเอางี้ถ้าเกิดว่าดนตรีขึ้นผมไม่ร้องได้ป่ะให้ทุกคนร้องให้ผมฟังได้ไหม ได้ป่ะไม่ได้ด้วย <laughs> ทำไมอ่ะ ให้ทุกคนร้องให้ผมฟังได้ป่ะ มาดนตรีมาปลิวไปไม่มีพัก หัวใจกระดาษโอเค ทุกคนบอกไม่ร้องไงเราจบเลยดีกว่าครับเรา ไปครับเราเจอกันใหม่ปีหน้านะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็ เล่นน้ำอากาศมันร้อนนะครับอย่าเพิ่งร้อนตามอากาศนะครับอยากให้ทุกคนเล่นน้ำอย่างมีความสุขดูแลซึ่งกันและกันนะครับเมืองตากเป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งที่ผมไม่ค่อยได้มาบ่อยนะครับแต่ปีหน้าเราจะมาเจอกันอีกนะครับเห็นพี่เอสเขาว่าอย่างนั้นนะครับจะเอาโจนาธานมาสัก2แบรนด์นะฮะ
เล่นเล่น3 วันไปเลยครับ
ขอกล้องหน่อยครับเรามาเซลฟี่กันไหมฮะ ขออนุญาตเซลฟี่ได้ไหมฮะ
ขอให้ทุกคนเซลฟี่ด้วยครับ เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ
มา
เตรียมตัวนะเตรียมตัวเลยเซลฟี่ด้วยกันนะครับ
ผมจะนับ 1 ถึง 1000นะครับ กล้องสิกล้องมาครับเย้ one two ขอให้ใส่อีก8รูปฮะ ขอบคุณครับ one two โอเค เพลงต่อไปนี้เป็นเพลงแรกที่เราใครฉีดผมมา ได้ฮะเป็นเพลงแรกที่เรารู้จักกันนะครับ โอเคเพลงนี้แหละฮะ แล้วก็อะไรที่มันแล้วแล้วที่ผ่านไปแล้วที่มันไม่ดีนะครับก็ให้มันผ่านไป มันสุดท้ายมันอยู่ที่ตัวเรานะครับที่จะเลือกจะอยู่กับสิ่งไหนมันเป็นเรื่องของแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ คิดสิ่งใดก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับอยากให้ทุกคนมีแต่ความสุข และมีความเจริญในหน้าที่และมีความรักที่ดีพระเจ้าอวยพรนะครับเดี๋ยวเรามาร้องเพลงนี้ด้วยกันนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีปีใหม่แล้วเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับคุณนาย
ขอเสียงดังให้กับพี่อู๋ ธรพ์ณธร